จากคำกล่าวที่ว่าใครอยากรวยให้มาไหว้พระธาตุหล้าหนองของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งภาคอีสาน วัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อครั้งมาเยือนที่นี่ ด้วยเหตุนี้ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดหนองคาย ก็ต้องแวะมากราบไหว้ขอพร เพราะเชื่อกันว่าการมาสักการะพระธาตุหล้าหนอง จะช่วยให้การงานการเงินราบรื่น ลื่นไหลทำมาค้าขึ้น ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข ผู้มาขอพรก็มักจะประสบความสำเร็จเสมอ พระธาตุหล้าหนอง หรือพระธาตุกลางน้ำ เป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุโบราณ มีอายุมานานหลายร้อยปี เมื่อก่อนตัวเจดีย์จะอยู่บนฝั่งริมน้ำในเขตวัดพระธาตุหนองคาย เดิมเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่บนฝั่ง แต่ปัจจุบันเหลือเพียงส่วนฐานที่โผล่พ้นน้ำในฤดูแล้ง เพราะเมื่อปีพ.ศ. 2390 ถูกกระแสน้ำกัดเซาะจึงไปตั้งอยู่กลางริมลำน้ำโขง มีประวัติความเป็นมาของพระธาตุหล้าหนอง บันทึกของหนังสือประชุมพงศาวดารภาค 70 กล่าวไว้ว่าในปีพ.ศ. 2109 พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชได้สร้างพระมหาเจดีย์ครอบอุโมงค์ก่อด้วยอิฐถือปูน รูปทรงแบบศิลปะล้านช้าง ตั้งชื่อว่าพระธาตุหล้าหนองคาย และได้พังลงเมื่อปีพ.ศ. 2390 ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 3 หักออกเป็น 3 ท่อน ล้มตะแคงไปตามกระแสน้ำทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มีฐานเหลี่ยมมุมฉาก โดยด้านหนึ่งโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเพียงครึ่งฐาน ต่อมาถูกกระแสน้ำกัดเซาะจึงอยู่กลางลำน้ำโขงห่างจากฝั่งประมาณ 200 เมตร สามารถมองเห็นได้เมื่อน้ำโขงลดระดับ จากวันที่พระธาตุล้มลงจนถึงวันนี้เป็นระยะเวลานาน 170 กว่าปีมาแล้ว พระธาตุหล้าหนองเป็นหนึ่งในเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ตามตำนานอุลังคธาตุหรือพระธาตุพนม ที่เชื่อกันว่าการสักการะจะนำมาซึ่งชัยชนะและแคล้วคลาดปลอดภัย แม้กระทั่งการพบเนื้อคู่ที่ดีด้วย ปัจจุบันเทศบาลเมืองหนองคายร่วมกับชาวชุมชนวัดธาตุได้สร้างองค์พระธาตุหล้าหนองจำลองขึ้นมาใหม่ เมื่อปีพ.ศ. 2548 บริเวณริมแม่น้ำโขงใกล้องค์พระธาตุเจดีย์เดิม พร้อมทั้งเสริมแนวป้องกันตลิ่ง ป้องกันการกัดเซาะจากแม่น้ำโขง ไว้เป็นที่เคารพสักการะของชาวจังหวัดหนองคาย และมีการจัดงานสมโภชพระธาตุในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นประจำทุกปี เราสามารถเดินทางไปไหว้พระธาตุด้วยการเช่าเรือโดยสารจากริมฝั่งเพื่อล่องไปสักการะองค์พระธาตุกลางน้ำพร้อมชมทัศนียภาพสวยงามสองริมฝั่งโขงไทยลาวได้